ยอดนักสืบจิ๋วโคนันหรือ detective conan เป็นการ์ตูนซีรีส์มังงะแนวสืบสวนสอบสวนจากประเทศญี่ปุ่น เขียนโดยอาจารย์อาโอยาม่าโกโช ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคศ 1994 ในโชเนนซันเดย์นิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์ของสำนักพิมพ์โชดักกุกัน เรื่องย่อแบบเร็วๆของการ์ตูนเรื่องนี้คือคูโดชินิจิ พระเอกนักเรียนนักสืบ แอบชอบนางเอกโมริรัน ชินิจิโดนชายชุดดำตัวโกงของเรื่องกรอกยาพิษทำให้กลายเป็นเด็ก เลยต้องย้ายไปอยู่กับนางเอกและเปลี่ยนชื่อเป็นเอโดงาวะโคนันและช่วยนักสืบโมริโคโกโร่พ่อของนางเอกไขคดีปริศนามากมาย วันนี้เรามา survey กันครับว่าโคนันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ปัจจุบันโคนันฉบับภาษาญี่ปุ่นตีพิมพ์มาแล้ว 87 เล่ม รวมเป็น 930 ตอน เป็นมังงะซีรีส์ที่มีความยาวที่สุดตลอดกาลเป็นอันดับ 21 ของญี่ปุ่น ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจ มีมาแล้วถึงฉบับที่ 80 หรือตอนที่ 850 ใน 850 ตอนของโคนันฉบับภาษาไทย มีคนร้ายทั้งหมด 154 คน เป็นชาย 112 คน หญิง 42 คน มีเงาฆาตกรโผล่มาแล้ว 570 กรอบ แรงจูงใจในการฆ่ายอดนิยมคือ อันดับ 3 ปกปิดความผิดของตัวเอง และชู้สาวอย่างละ 8 ครั้ง อันดับ 2 คือการฆ่าปิดปาก 11 ครั้ง อันดับ 1 คือความแค้นส่วนตัว 96 ครั้ง ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มีคนตายมาแล้วทั้งหมด 188 คน เป็นชาย 138 คน หญิง 50 คน อายุเฉลี่ยผู้ตายแบ่งเป็นชาย 29 ปี และหญิง 24 ปี หากนับเฉลี่ยในแต่ละเล่มมีคนตายถึง 2 คนต่อเล่ม สาเหตุการตายท็อปฮิต 3 อันดับแรกคือ อันดับ 3 วางยาพิษ และถูกยิงอย่างละ 22 ครั้ง อันดับ 2 แทงด้วยของมีคม 26 ครั้ง อันดับ 1 ตีด้วยของแข็งและแขวนคออย่างละ 29 ครั้ง สถานที่ตายยอดฮิต 3 อันดับแรกคือ อันดับ 3 โรงแรม 15 ครั้ง อันดับ 2 ในป่า 11 ครั้ง อันดับ 1 ในบ้าน 73 ครั้ง ตายในเวลากลางวัน 79 ครั้ง และเวลากลางคืน 91 ครั้ง ไม่ระบุเวลาอีก 13 ครั้ง การ์ตูนเรื่องนี้ไม่มีการระบุช่วงเวลาที่ชัดเจนว่าตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนล่าสุดใช้เวลามาแล้วกี่ปี แต่ถ้านับจากฤดูกาลแล้วการ์ตูนเรื่องนี้มีหิมะตกมาแล้วถึง 15 ครั้ง นั่นแปลว่าการ์ตูนนี้ใช้เวลามาแล้ว 15 ปี ก็เท่ากับว่าเด็กชายโคนันจะเกี่ยวข้องกับศพคนตายเฉลี่ยเดือนละ 1 ครั้ง แต่ถ้านับกันตามอายุชั้นปี ตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบัน เด็กชายโคนันก็ยังอยู่ชั้นประถมปีที่ 1 เท่าเดิม แปลว่าเรื่องนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลา 1 ปี แปลว่าเด็กชายโคนันจะพบกับศพใหม่ เฉลี่ยแล้ววันละ 2 ศพ มีหน้าถึงได้ไม่ตื่นเต้นเลย ส่วนรันก็เห็นคนตายแล้วกรี๊ดไปแล้ว 45 ศพ นี่ก็ไม่ชินสักที ส่วนเราที่เป็นคนอ่านก็เห็นรูปศพมาแล้ว 1,618 กรอบ โดยไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ และถ้าเราเอารูปศพมาขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ไทยวันละรูป ก็จะใช้เวลาทั้งหมด 4 ปีกันเลยทีเดียว และถ้าทั้งหมดนี้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เท่ากับว่าเด็กชายโคนันและพรรคพวก สร้างเงินหมุนเวียนในธุรกิจงานศพของประเทศญี่ปุ่นถึง 356 ล้านเยน หรือถึง 106,340,000 บาท จากรายงานของสมาคมผู้บริโภคของประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2008 พบว่างานฌาปนกิจในประเทศญี่ปุ่น 1 งานจะมีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยที่ 2 ล้านเยน หรือ 590,000 บาท โดยราคานี้ไม่รวมป้ายหลุมศพด้วยนะครับ ตามรายงานวิเคราะห์แจกแจงค่าใช้จ่ายทั่วไปของธุรกิจจัดงานศพในประเทศญี่ปุ่นปี 2006 ก็มีประมาณนี้ครับ ค่าจัดเตรียมแท่นบูชาสำหรับงานศพ 600,000 เยน ค่าใช้จ่ายสถานที่จัดงานศพ 200,000 เยน ค่าดอกไม้และพวงหรีด 120,000 เยน ค่ารถขนศพและพาหนะ 80,000 เยน ค่าของที่ระลึกอีกประมาณ 1,000 เยนต่อแขก 1 คน และค่าอาหาร 4,000 เยนต่อแขก 1 คน ด้วยค่าใช้จ่ายในการฝังอัฐิที่แพงขนาดนี้ จึงทำให้มีคนร้ายลักพาอัฐิคนรวยเพื่อเรียกค่าไถ่อยู่บ่อยครั้ง และด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลเพื่อการฝังอัฐิและความเสี่ยงที่อาจโดนขโมยอัฐิแบบนี้ทำให้ปัจจุบันญี่ปุ่นมีธุรกิจใหม่ คือการส่งอัฐิออกไปนอกโลก โดยจะส่งอัฐิน้ำหนัก 1 กรัมขึ้นไปโคจรรอบโลกเป็นเวลาหลายเดือนก่อนจะกลายเป็นดาวตกในเวลาต่อมา โดยญาติพี่น้องสามารถดาวน์โหลดแอป Elysium Space เพื่อติดตามการเดินทางของอัฐิเหล่านี้ได้แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับ โดยทั้งหมดนี้สนนราคาอยู่ที่ 246,000 เยนเท่านั้นเอง ครั้งหน้าถ้าคุณเห็นดาวตกบนฟ้า อาจจะยืนไว้อาลัยมากกว่าอธิษฐานขอพรนะครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นอัฐิของใครสักคนก็เป็นได้นะฮะ เรื่องของโคนันยังไม่จบนะครับ ตอนหน้าเรามา survey กันว่าโคนันใช้ยาสลบมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้ง